ฝรั่งป้ายสีสวนสัตว์ไทยทารุณค่ะ ดูชัดๆนะคะว่าภาพมันฟ้องใครรังแกใครกันแน่ เรียกเสียงฮากันลั่นโซเชียลเลยค่ะ สืบเนื่องมาจากภาพที่มีอินฟลูสาวท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เป็นชาวต่างชาตินะคะ โจมตีสวนสัตว์เขาเขียวค่ะ โดยอ้างว่ามันเป็นความจริงอันมืดดำเบื้องหลังความโด่งดังของน้องหมูเด้ง พูดง่ายๆก็คือมาแฉสวนสัตว์เนี่ยแหละค่ะว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีความมืดดำนะทำเอาชาวเน็ตทั่วโลกนี่แห่ออกมาปกป้องค่ะ งัดคลิปหลักฐานมัดแน่นทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผอ.เลยทีเดียว ดูแล้วน้ำตาจะไหลคุณผู้ชมงานนี้ทำเอาตาสว่างกันทั่วเลยค่ะ เรื่องราวดังกล่าวนะคะ เริ่มต้นขึ้นในช่องของเธอที่มีชื่อว่า Jennifer W. Vegan นะคะก็ได้อัดคลิปวิดีโอค่ะ เล่าถึงเรื่องของที่อยู่ของน้องหมูเด้งเนี่ยแหละ แล้วเธอก็โจมตีว่ามันเป็นการเพาะพันธุ์สัตว์ในสวนสัตว์เพื่อยอดวิวในโซเชียล เอาแต่ยอดวิวนะ แล้วก็นำเสนอว่าเงินทองเนี่ยเอาไปใช้อนุรักษ์สัตว์ป่าดีกว่า เอาไปให้สัตว์เนี่ยมันอยู่ตามธรรมชาติดีกว่า นอกจากนี้เธอยังโจมตีค่ะ บอกว่าสภาพแวดล้อมในสวนสัตว์เนี่ยมันไม่เหมาะกับน้องหมูเด้งแล้วก็แม่น้องหมูเด้งเลย เรียกร้องให้ผู้คนที่ไปเที่ยวสวนสัตว์ไม่ต้องไปเที่ยวแล้วหยุดไปเที่ยวคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมมียอดวิวกว่า 4 ล้านครั้งเลยทีเดียวทำเอาชาวเน็ตหลายคนนะคะที่มีความรู้เนี่ยเขาเข้ามาแบ่งปันข้อเท็จจริงนะบอกว่าเนี่ยมันเป็นการโจมตีสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยอันที่จริงแล้วนะเขาเป็นศูนย์วิจัยที่เข้าร่วมการทำงานกับหน่วยงานนานาชาติอย่างแข็งขันนะคะเพื่ออนุรักษ์สัตว์หลายชนิดผ่านการเพาะพันธุ์ในสวนสัตว์แล้วก็ยังมีการติดตามในถิ่นที่อยู่ธรรมชาติด้วยโดยสวนสัตว์เองเนี่ยเขาไปร่วมมือกับองค์กรอนุรักษ์ชื่อดังอื่นๆทั่วโลกเลยนะคะมาที่เพจ Poetry of Bit นะคะเขางัดเอาหลักฐานมาฟาดกลับแทนคนไทยค่ะเป็นการฟาดที่เต็มไปด้วยความประชดประชันแล้วก็เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ขันนะคะโดยเธอโพสต์นะคะบอกว่าแอดมินเนี่ยเข้าไปไล่ดูรูปในเพจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาแล้วพบว่าเป็นความจริง เป็นความจริงตามที่เขากล่าวอ้างทุกประการแม้นอกจากจะทารุณสัตว์แล้วมันมีพฤติกรรมอื่นๆด้วยนะเช่นรุมทำร้ายสัตว์ลอบทำร้ายนะต้มตุ๋นหลอกลวงสัตว์เลือกปฏิบัติต่อสัตว์เป็นยังไงไปดูกันคุณผู้ชมแอดมินนะเขารวบรวมภาพมาทั้งหมด 11 ภาพนะแต่เราคัดออกมาบางภาพเท่านั้นนะคะซึ่งภาพดังกล่าวนี้นะคะเขาก็เอามาจากเพจของขาหมูแอนด์เดอะแก๊งเนี่ยโอ้โหนี่เรียกว่าหลักฐานคาบ้านเลยนะไปเอามาจากขาหมูแอนด์เดอะแก๊งของสวนสัตว์เองนั่นแหละค่ะฟ้องด้วยภาพแรกกันก่อนเจ้าหน้าที่สวนสัตว์กำลังทรมานน้องฮิปโปตัวเล็กๆนะคะตัวนี้นะคะเล่นเอาหลังเกือบหักถามว่าหลังน้องเหรอเปล่าหลังเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละภาพต่อมาคุณผู้ชมลอบทำร้ายลับหลังก็มี เขาบอกว่านี่มันหมารอบกัดนี่นาอ้าวไม่ใช่กลายเป็นฮิปโปรอบกัดก็มีนะดูกันให้ชัดๆนะคะและภาพต่อมาโอ้โหอันนี้น่ากลัวสุดๆเลยภาพนี้เคยตกเป็นข่าวครึกโครมมาแล้วกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมาแล้วค่ะภาพคาปิบาร่าภาพนี้นะคะหลักฐานอยู่ในวงกลมนั้นนะคะก็คือไอเทมวันฮาโลวีนนั่นเองคุณผู้ชมนี่หลักฐานเด็ดเลยแล้วในคอมเมนต์ยังมีภาพที่พี่เลี้ยงนี่เขากอดน้องคาปิบาร่านะคุณผู้ชมดูหน้าน้องชัดๆน้องนี่ไม่ได้เต็มใจเลยมากอดแบบนี้ได้ยังไงนะคะภาพต่อมาทารุณมากกับน้องหมูตุ๋นที่หลับปุ๋ยเลยนะคะจนพี่เลี้ยงขยับตัวไม่ได้สรุปว่าทารุณนี่คือทารุณพี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยงบอกตะคริวกินไป3วันถัดมานะคะอันนี้ยอมไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมนี่เป็นภาพของผอ.สวนสัตว์เองเลยค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับน้องป๋องแปงนะเคยมีคนร้องเรียนท่านผอ.เลยนะบอกว่าสาวไปไปเจออีกคดีหนึ่งนี่ผอ.ทารุณน้องกวางดาวน้องป๋องแปงนั่นเองนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นถึงผอ.ไม่มีการละเว้นเลยต้องบอกว่าน้องป๋องแปงนี่ก็เป็นตัวตึงอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้เจอน้องบ่อยมากๆเข้าไปเนียนๆตามหน้าร้านขายอาหารตามสั่งอ่ะหน้าสวนสัตว์เลยแหละเชื่องมากๆคุณผู้ชมแล้วที่เห็นอยู่ในรูปนะคะเนี่ยที่ผอ.และมีน้ำตาไหลหยดๆเนี่ยนะคะจะบอกว่า acting ค่ะแต่ไม่ใช่ acting ของผอ.นะ acting ของน้องน้องบอกแหม เอาเข่าไปจิ้มนิดเดียวเองผอ.ทำเป็นร้องไห้เนาะอ่ะส่วนเรื่องของการเลือกปฏิบัติคุณผู้ชมผอ.อีกนั่นแหละตัวดีเลยนะสวนสัตว์เปิดแห่งนี้นะเขาขึ้นชื่อเรื่องเลือกปฏิบัติดูสิเนี่ยน้องไฮยีน่าต้องออกมาอ้อนวอนผอ.บอกป้อนอาหารหนูหน่อยเอาแบบใกล้ชิดน่ะเอาแบบคาปิบาร่าทำไมอ่ะพวกหนูไม่น่ารักเหรอทำไมเลือกปฏิบัติกันอย่างนี้นะคะต่อมาที่แก๊งน้องหมูตัวตึงแก๊งหมูฮิปโปแคระนะคะแห่งเขาเขียวนั่นเองง่ำพี่ๆกันสนุกสนานเลยนะคะวัฒนธรรมการทารุณสัตว์ของสวนสัตว์แห่งนี้มันถูกส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่นจะเห็นได้จากหมูตุ๋นนะมาคากิมาหมูเด้งเนี่ยวอนสังคมช่วยกันหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ก่อนจะสายเกินไป แล้วรูปล่างสุดนี้นะยังบรรยายอีกนะบอกแหมสักมาเต็มแขนเลยฟันแทงไม่เข้าฮิปโปกัดเข้าไปเท่านั้นแหละเย็บไป10เข็มจบลงด้วยรูปสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมทรมานคุณสล็อตด้วยการป้อนถั่วฝักยาวแล้วขอโทษคุณสล็อตชื่อแฟลตแหมอะไรจะรวดเร็วขนาดนั้นฟังชื่อแล้ว รวดเร็วจริงๆแฟลต <laughs> แต่ว่านะคะดูจะป้อนถั่วฝักยาวช้าเกินไปค่ะน้องหลับไปซะก่อนโถต้องหลับทั้งที่ท้องยังหิวเลยจริงๆรูปนี้นะคะมีเยอะกว่านี้อีกนะเล่ากันไม่หมดนะแต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะหลักฐานมันคาบ้านจริงๆคาบ้านสวนสัตว์เขาเขียวเลยนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผอ.โอ้โหร้ายกันจริงๆไม่หวัดไม่ไหวเลยเล่นเอาตาสว่างกันไปทั้งประเทศเลยนะเนี่ยน้ำตาจะไหลจริงๆค่ะ